สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 9 ตุลาคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทอง time frame day วันนี้จบเป็นแท่งแดงค่ะเทรดเดอร์หลังจากที่กราฟทองนะคะเป็นเทรนขึ้นค่ะแล้วก็มาแตะ high สูงสุดอยู่ที่ราคา 2685 นะคะและตอนนี้ค่ะกราฟทองมีการพักตัวและสุดท้ายในส่วนของ time frame H4 ค่ะทำรูปแบบการกลับตัวฝั่ง sell หรือว่าทำรูปแบบการทำนะคะ sideway แล้วก็ลงเป็นลักษณะของถ้วยคว่ำนั่นเองค่ะลักษณะของกราฟนี้นะคะเป็นรูปแบบของการกลับตัวลงแสดงว่าหน้าหลักแล้วก็หน้าเทรดของเราคือเราต้องเลือกเทรดหน้า sell นะคะแล้วก็เมื่อวานค่ะกราฟมีการ sideway นะคะเมื่อวานมันก่อนสัปดาห์ที่แล้วคือมีการ sideway ตลอดแล้วก็สุดท้ายค่ะกราฟตัดสินใจลงเพราะว่าพูดนะคะนักลงทุนนะเห็นว่ากราฟนั้นนะคะราคาสูงจึงเริ่มมีการเทขายค่ะและวันนี้คุณแพมนะคะเลือกหน้าเทรดฝั่ง sell นะลักษณะกราฟแท่งนี้นะคะมีโอกาสที่จะลงไปต่อเดี๋ยวไปดูกันว่าแนวรับอยู่ตรงไหนยังไงนะไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 ชัดเจนนะคะหลุดแนวรับเรียบร้อยแล้วค่ะเดิมตรงนี้คือแนวรับนะคะเดิม 2425 เนี่ยคือแนวรับปรากฏว่าทะลุได้ค่ะเมื่อวานลงมาที่ราคา 2604 ค่ะแล้วก็นะคะมีการกลับราคาขึ้นไปแล้วก็วันนี้ถ้าไม่ยืนเหนือ 2604 และ 2607 นะจะมีโอกาสกลับลงมาที่ 2604 และก็ 2600 และถ้ากราฟทองมีแรงมากพอค่ะกราฟจะมาที่ area แนวรับตรงนี้นะคะเทรดเดอร์ area แนวรับต่อมาอยู่ที่ราคา 2688 ถึง 2685 นี่คือโซนแนวรับนะคะวันนี้อย่างที่บอกว่าหน้าเทรดของเราคือหน้าเทรดฝั่ง sell นะคะเทรดเดอร์นะคะแล้วเดี๋ยวพอไปดูใน time frame H1 กันในส่วนของ time frame H1 ค่ะ time frame H1 ตรงนี้คือโซนแนวต้านนะถ้าวันนี้กราฟทองนะคะไม่ยืนเหนือกว่าโซนนี้นะก็จะมีโอกาสลงไปด้านล่างนะคะแล้วก็มีโอกาสลงไปได้ต่ำกว่าเดิมนะ pattern นะคะเพราะว่าตอนนี้นะหลุดแนวรับ H4 หลุดแนวรับ H1 มาเรียบร้อยค่ะเป็นลักษณะของการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเทรดเดอร์แต่ทั้งหมดค่ะเราให้แท่งเทียนแสดงก่อนเช้าๆอาจจะปล่อยให้น้องวิ่งไปก่อนนะเชิญวิ่งไปก่อนเลยหมดแรงเมื่อไหร่บอกแล้วกันว่าจะลงเมื่อไหร่นะแผนการเทรดวันนี้ของเราเลือกเทรดหน้า sell นะคะแล้วก็วันนี้นะคะวันที่ 9 10 11 นะคะตุลาคมนี้โค้ชแพมโค้ชทารโรรวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะมีกิจกรรมแคมป์เที่ยวเทรดทองที่จังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับสมาชิกที่ลงทะเบียนแล้วนะคะก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพโค้ชแพมนะคะก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการนะคะศึกษาและให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคการเทรดและที่สำคัญค่ะฝึกปฏิบัติจริงหน้างานอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนฝึกให้ท่านทำเองได้ฝึกให้ท่านวางแผนได้ฝึกให้ท่านรู้จุด buy รู้จุด sell และฝึกให้ท่านในเรื่องของการบริหารหลอตบริหารพอร์ตบริหารทุนตัวเองนะเป็นรายบุคคลกันเลยทีเดียวการที่เราอยู่ด้วยกัน3วัน3คืนค่ะจะทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้นสำหรับใครที่นะคะตัดสินใจจะลงทะเบียนวันนี้นะคะราคาแคมป์นี้อยู่ที่ราคา 33,000 ค่ะราคานี้ที่พัก2คืนค่าอาหารนะคะ กลางวันและเย็น 3 วันต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลย ปกติคอร์สเจอตัวโค้ชแพมก็จะเป็นราคา 99,000 3 วันนะ แต่ต้องบอกว่าคลาสนี้จัดให้สำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการมีความรู้ความเข้าใจและฝึกปฏิบัติการเทรดนะคะอย่างแม่นยำนั่นเอง และที่สำคัญมีวินัยบริหารทุน รู้จักทุนตัวเองออกล็อตได้เท่าไหร่ มีการแก้ไขได้นะคะ มีการแก้ไม้รู้จุดวิธีการเอาตัวรอดในตลาด อันนี้สำคัญมากเลยค่ะเทรดเดอร์ การที่เราเข้าทำกำไรเข้าแล้วฟ้าเข้าแล้วฟ้านี่โค้ชแพมมองว่า ดีค่ะ แต่ว่าสำคัญมันอยู่ตรงที่จังหวะเอาตัวรอด จังหวะแก้ไม้ จังหวะที่เราจะนะฟ้าแล้วออกทำยังไงจุดไหนที่นะคะที่กราฟอาจจะสวิงไปอีกอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะได้เรียนรู้หน้างานกันนะคะ โอเคค่ะนะคะ สำหรับท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ thanaroj2567 แล้วก็ลงทะเบียนวันนี้เที่ยงนะคะ แล้วเราก็จะนะคะให้ความรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติหน้างานจริงเทรดไปกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะช่วงบ่ายแล้วก็เย็นบ่ายแล้วก็เย็นนะ แล้วก็วันที่ 10 ค่ะเราก็จะมีการนะคะออกไปนะคะศึกษาดูงานหรือว่านะคะมีการไปเที่ยวข้างนอกนั่นเองนะคะกับกิจกรรมการไหว้พระในเมืองจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็นะคะวันที่3เราก็จะฝึกปฏิบัติจริงอีกนะคะก็นะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เดินทางมาแล้วก็เชื่อว่าแคมป์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์แน่นอนนะคะ โอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะแผนวันนี้คือเลือกเทรดหน้า sell นะเทรดเดอร์แผนวันนี้คือเลือกเทรดหน้า sell การที่กราฟหลุดแนวรับแล้วลงมาแนวรับต่อมา pattern ของกราฟก็จะเป็นลักษณะของการ sideway นะโค้ชแอมให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะในส่วนของนะคะหน้าเทรดลักษณะของการวิ่งของกราฟนะช่วงนี้เวลากราฟนะคะเจอแนวรับนะรับ1รับ2รับ3แบบนี้ค่ะ เวลากราฟนะคะสร้างแนวรับแบบนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือเวลากราฟทะลุนะเวลากราฟทะลุได้แล้วตอนแรกเนี่ยเขาก็จะโยกพอโยกขึ้นไปปุ๊บเขาก็เทลงมาพอเทลงมาแล้วปุ๊บลักษณะของกราฟจะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นตรงนี้จึงเป็นจุด sell ปัจจุบันนี้แหละราคา26นะคะ25ถึง26นะคะ2 28โซนนี้แหละค่ะโซนนี้จะเป็นแนวต้านนะถ้ากราฟไม่ยืนเหนือจุดนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นลงแนวรับก็อยู่ที่ราคา2600หรือว่าต่ำกว่าเดิมนะเพราะว่ากราฟค่ะมันเป็นลักษณะ sideway ลงแล้วเรียบร้อยนะหลังจากก่อนหน้านี้ย่ำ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 อยู่แถวนี้แหละสุดท้ายคือขึ้นไม่ได้แล้วค่ะนะตลาดเลือกเทมาอย่างรุนแรงเมื่อวาน 5,000 จุดกันเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้ก็รอชัดเจนค่อยจัดงามๆเชื่อว่าวันนี้นะคะท่านที่เดินทางมาก็น่าจะได้ค่ากาแฟแล้วก็ที่สำคัญนะก็ให้ได้มากกว่าค่ากาแฟนะคะก็ให้ทุกท่านบริหารทุนดีๆเพื่อกำไรรู้ระบบการเทรดแล้วสำคัญคือการบริหารตัวเองนะเทรดเดอร์การเป็นเทรดเดอร์ค่ะต่อให้รู้ระบบการเทรดดีนะบริหารตัวเองไม่ดีไม่ได้กำไรนะคะดังนั้นนะคะก็รอระบบการเทรดจะช่วยให้ท่านมีความแม่นยำและทำกำไรได้มากขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในอาชีพและฝึกฝนเรียนรู้ตัวเองนะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะในการทำอาชีพเทรดเดอร์ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะหน้าเทรดวันนี้ของเราคือหน้า sell นะเดี๋ยวโค้ชแพมบอกว่าอาจจะมีการโยกเล็กน้อยแล้วก็นะกดราคาลงแบบนี้นะคะโอกาสรับทองวันนี้นะคลิปนี้